ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Heartopia ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Heartopia กัน โดยวันนี้เรามีเป้าหมายในการเล่น Heartopia คือการทำแยมผลไม้ไปแจกทุกคนในหมู่บ้าน โอเค อย่างแรกคือเราจะมาทำสวนกัน ซึ่งเกมนี้ก็มีหลายอย่างให้เราทำได้เลยตั้งแต่ตกปลา เลี้ยงสัตว์ ทำสวน ทำฟาร์ม แล้วก็อีกหลายอย่างเลย ซึ่งเราจะมาทำสวนกันเพื่อจะหาวัตถุดิบไปทำอาหาร ให้ทุกคนได้รับประทานกันนั่นเอง เราจะปลูกเป็นมันฝรั่งนะ เพราะในตัวมีแค่เมล็ดฟันฝรั่ง ซึ่งต้องใช้เวลาถึง1 ชั่วโมงเลยกว่ามันจะงอกเงย โอเค เราก็จะโปรยไปเลย ต้องใช้เวลาสักครู่ในการโปรย ซึ่งภารกิจในวันนี้เราก็จะทำโรงทาน ยำสตรอเบอรี่ เราจะไปหาเพื่อนๆที่อยู่ในละแวกบ้านแล้วก็ยื่นสตรอเบอรี่ให้กับพวกเขา มาดูกันว่ามีใครจะเอาบ้าง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะต้องรดน้ำต่อนะทุกคน รดไปเลย ซึ่งตรงด้านบนก็จะมีหลอดพลังงานด้วยนะ ถ้าเกิดหลอดพลังงานหมดก็นอนหรือจะกินอาหารให้มันเพิ่มก็ได้ ทำไมเล็งยากจังเลยเนี่ย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปตกปลาแล้วก็ไปทำสิ่งต่างๆในเกม Heartopia ที่มันน่าสนใจมากเลย ซึ่งผมก็เล่นได้ไม่นานนี้ ก็อาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเยอะขนาด ก็อาจจะมีการมาเล่นต่อในงานอดิเรกต่างๆ เพราะผมเพิ่งปลดล็อกงานอดิเรกได้3อย่าง ก็คือทำฟาร์มแล้วก็ตกปลาแล้วก็ทำอาหาร ถ้าเกิดอยากให้ผมทำงานอดิเรกอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ซึ่งใครที่อยากโหลดเกมนี้มาเล่นก็อยู่ในลิงก์ใต้คำบรรยายหรือใต้คอมเมนต์ก็ไปโหลดมาเล่นได้นะ หรือถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมก็อาจจะมีไลฟ์สดหรือเปล่า ซึ่งภารกิจก็คือให้ใช้ปุ๋ย เดี๋ยวเราไปเอาปุ๋ยไปก่อนนะ นี่เป็นปุ๋ยที่เราทำขึ้นมาโปรย ว้าว มีออร่าด้วย โปรยลงไป เฮ้ย มีคนโทรมา เรื่องผลลัพธ์ปุ๋ยเหรอ อ๋อ ยังไม่เห็นผลเหรอ ไม่เป็นไรตอนเก็บเกี่ยวก็จะรู้เอง ข้าโชคดีตอนเก็บเกี่ยวอย่างสมบูรณ์ก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ผมอยากเห็นจังจัง ว้าว ได้ปุ๋ยมาอีก สารเร่งโต ใส่สารเร่งโต โอเค สารเร่งโตนี่ ใส่เข้าไป มันช่วยจริงๆใช่ไหม เสร็จแล้วพี่คนเดิมก็โทรมาอีก ไข่หลิวคุณดูแลผลผลิตได้ดีมากเลย หวังว่าตอนเก็บเกี่ยวจะได้เก็บเกี่ยวอย่างอุดมสมบูรณ์นะ ใช่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ก็ได้ผลผลิตเยอะมาก ต้องดูแลอย่างดีถึงแม้จะมีโอกาสเกิดผลอุดมสมบูรณ์มากขึ้นจะช่วยลดน้ำกำจัดวัชพืชแล้วใส่ปุ๋ยผลผลิตด้วย แล้วก็ให้สารเร่งโตมาเพิ่มอีก โรย โอเค ซึ่งเรามาเริ่มแผนงานของเราเลยดีกว่า ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นแยมไปแจกทุกคนกัน ซึ่งเอาเป็นแยมอะไรดี เพราะมันใช้บลูเบอร์รี่2อันเลย เอาเป็นแยมบลูเบอร์รี่แล้วกัน ตั้งหม้อแล้วก็บลูเบอร์รี่บด ทำถ้วยเดียวก่อนแล้วกัน โอเค อย่าลืมคุมไฟไม่ให้แยมบลูเบอร์รี่เราไหม้จะเรียกสตรอเบอรี่อีกแล้ว โอเค ได้มาแล้ว หยิบ แยมบลูเบอร์รี่ อย่าผวนนะ ว้าว เยี่ยมมาก ดูเหมือนแยมบลูเบอร์รี่น่าจะอร่อยนะ โอเค ซึ่งเราจะไปแจกของเราก็จะมาเปลี่ยนชุดกันนิดนึง ว่าเอาชุดอะไรดีเอาเป็นฮาวายแล้วกัน แล้วก็ใส่เป็นกางเกงหน้าหนาวใส่สีฟ้าไปเลยใส่ถุงเท้ายาว ถุงเท้าอะไรก็มองไม่เห็นเลยเสร็จแล้วใส่เป็นรองเท้าเนี่ยก็รองเท้าฮูทแดงด้วย หมวก ว้าย เอาเนี้ยกัน อุ้ยน่ารัก แล้วก็มีเครื่องประดับอีกที่ทัดหูอย่างนี้น่ารักมากโอเค ว้าวใส่ทั้งเล็บเจลใส่ทั้งหูเจล หรือว่าจะปิดตาไปเลย นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยว ลืมกดบันทึก โอเคเปลี่ยนเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วเรามาเปลี่ยนทรงผมไหมไม่ต้องดีกว่านี่เอกลักษณ์ของไข่เหลวเลย ไป เราจะไปหาเพื่อนๆของพวกเรากัน ซึ่งเราจะไปหาคนแรก ก็จะอยู่ตัวนี้เขาชื่ออะไรนะ มีความสุขแล้วเป็นเด็กผู้หญิง ถ้าเขาเป็นแมวเหรอ เดี๋ยวเราจะไปหาเขากันเขาอยู่ที่บ้านหลังที่6เพื่อนจ๋าเอาบลูเบอร์รี่ไหมเนี่ยบลูเบอร์รี่อร่อยอร่อย แจกแยมบลูเบอร์รี่กันดีกว่า นี่เจอแล้ว จอดรถแล้วกัน เพื่อนจ๋า เย่ สนใจเอาแยมบลูเบอร์รี่ไหม นี่เจอ รับไว้นะ รับไว้ไหม ฮัลโหลเอาไหม เอาไหมจ๊ะเพื่อน แยมบลูเบอร์รี่อร่อยนะเอาไหมไม่เอากินเองแล้วกัน ดูเหมือนว่าเพื่อนคนนี้เขาน่าจะไม่ชอบแยมบลูเบอร์รี่แล้วเราไปหาเพื่อนอีกคนกันดีกว่า คนต่อไป จะยับแยมบลูเบอร์รี่ไหมนะ เพื่อนจ๋าทำไมบ้านโล่งงี้ ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมจ๊ะ แยมบลูเบอร์รี่ ฮัลโหลมีคนอยู่ไหม อยู่ที่ใด ดูเหมือนว่าเพื่อนจะนอนอยู่เนอะ อ่ะเอาแยมบลูเบอร์รี่ไปเติมพลังไหม นี่นะเพื่อนเอาไหม อย่าตื่นมาเล่นกันก่อนดิ อย่านอนเพลินเกิน เอาไหม ฮัลโหล รับหน่อยก็ได้